สนับสนุนโดย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Travel Talk ผมวารินทร์สัจเดลครับ รายการของเรานำเสนอข้อมูลข่าวสารเชิงลึกด้านการท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับสำหรับประเด็นร้อนในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นคงไม่พ้นเรื่องของตุ๋นแพ็กเกจทัวร์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่นะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของบ้านเรานะครับ มีการจัดงานส่งเสริมการขาย มีบริษัทที่นำเสนอผลิตภัณฑ์และสินค้าทางด้านการท่องเที่ยวไปอยู่ในงานมากมาย แล้วก็หลอกล่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาจองแพ็กเกจทัวร์ต่างๆ แต่พอไปใช้บริการนะครับก็ปรากฏว่าบริษัทเหล่านี้ก็ปิดบริษัทไป ไปเปิดบริษัทใหม่ แล้วก็หลอกนักท่องเที่ยวซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ซึ่งเรื่องนี้ในความจริงแล้วเนี่ยกรมการท่องเที่ยวเป็นหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบในเรื่องนี้ วันนี้ในรายการของเราจะได้มาฟังกันนะครับ ว่ากรมการท่องเที่ยวเนี่ยจะมีมาตรการในการดูแลเรื่องนี้อย่างไร จริงอยู่นะครับว่ากรมการท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคนจัดงานส่งเสริมการขายเหล่านี้ แต่กรมการท่องเที่ยวเป็นผู้ที่ออกใบประกอบการใบอนุญาตในการประกอบการให้กับธุรกิจเหล่านี้ เมื่อเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยกรมการท่องเที่ยวจะดูแลและมีบทลงโทษหรือมีมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอย่างไร เราจะมาหาคำตอบกันนะครับ ซึ่งแน่นอนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญมากสำหรับประเทศไทย ถ้าเกิดมีบรรทัดฐานที่ดีนักท่องเที่ยวมีความมั่นใจนะครับ การท่องเที่ยวจะเติบโตได้อย่างยั่งยืนและต่อเนื่องนะครับ สาเหตุหลักที่มีแพ็กเกจแบบนี้แพร่อยู่ในงานต่างๆ หรืออยู่ในตลาดการท่องเที่ยวของบ้านเรานั้นมันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ อันดับแรกเลยน่าจะเป็นเรื่องของราคาที่จูงใจให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อ โดยขาดการคิดอย่างรอบคอบ หรือว่าขาดการตรวจสอบ จริงๆแล้วเนี่ยในงานเหล่านี้เวลาเราไปซื้อแพ็กเกจทัวร์เนี่ยเขาต้องมีใบอนุญาตประกอบการเนี่ยแปะไว้ตามบูธอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในฐานะลูกค้าเองเราอาจจะไม่ทันคิดที่จะไปตรวจสอบเรื่องนั้น ความผิดพลาดก็เลยเกิดขึ้นได้เหมือนกัน นอกจากเรื่องของราคาแล้วนะครับ บางคนอาจจะคิดว่ามันสะดวก ถ้าเทียบกับเราต้องไปวางแผนในการจัดการท่องเที่ยวเองทุกอย่าง ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน ตั้งแต่จองห้องพัก หรือตั้งแต่การที่จะตัดสินใจว่าจะไปจุดไหนไปเที่ยวที่ไหนบ้างเนี่ยนะครับ มันอาจจะเสียเวลามีแพ็กเกจทัวร์เนี่ยสะดวกกว่าอยู่แล้วนะครับ นั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้แพ็กเกจเหล่านี้เนี่ยได้รับความนิยมนอกจากนั้นคุณผู้ชมเคยไปตามงานแฟร์ต่างๆอยู่แล้วนะครับ มีการแข่งขันเรื่องของราคาครับ มีตัวเลือกให้เลือกมากมาย ทำให้ราคานั้นยิ่ง ลงต่ำลงมาแล้วมีแนวโน้มสูงที่บริษัทต่างๆที่รู้ว่าคนไปจองแพ็กเกจในงานเหล่านี้เยอะมากเนี่ยจะไปหลอกนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเที่ยวในงานแบบนี้นะครับบริษัททัวร์ต้มตุ๋นนั้นไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับแต่ว่าคนไทยเนี่ยเที่ยวมากขึ้นทำให้เกิดช่องโหว่ที่จะเกิดอาชญากรรมในลักษณะนี้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันสาเหตุหลักนั้นแน่นอนมาจากราคาของแพ็กเกจที่จูงใจให้คนตัดสินใจซื้อโดยขาดการตรวจสอบที่รอบคอบนะครับทั้งๆที่เราเองนั้นมีสิทธิ์ในการที่จะตรวจสอบได้เพราะว่าบริษัทต่างๆที่นำเสนอแพ็กเกจเหล่านี้เนี่ยต้องมีใบอนุญาตในการประกอบการนะครับแต่สาเหตุอื่นก็อาจจะมาจากเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ถ้าเกิดเราไปเที่ยวเองโดยที่ไม่ซื้อแพ็กเกจทัวร์ค่าใช้จ่ายย่อมสูงกว่านะครับเพราะว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยจะมีราคาที่ต่ำกว่าถ้าเราเดินทางด้วยตัวเองเพราะว่าเขาสามารถได้ในเชิงปริมาณนะครับยังมีเรื่องของความสะดวกสบายเพราะว่ามีคนวางแผนให้ทั้งหมดเสร็จสรรพนะครับบางทีบางเจ้าก็จะให้สิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายที่ทำให้เราตัดสินใจซื้อกันโดยที่ไม่ได้มีการตรวจสอบที่รอบคอบเหล่านี้ก็เป็นสาเหตุอื่นๆนะครับที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้ความจริงปัญหาของบริษัททัวร์ต้มตุ๋นนั้นไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับมีมานานแล้วทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติตกเป็นเหยื่อกันมาแล้วทั้งนั้นนะครับแต่ว่าปัญหาที่อาจจะดูมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นก็เพราะว่าปัจจุบันนี้นักท่องเที่ยวไทยเองก็นิยมในการไปท่องเที่ยวมากขึ้นก็ย่อมมีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับที่จะไปเจอกับบริษัทที่เปิดขึ้นมาเพื่อต้มตุ๋นนักท่องเที่ยววันนี้ในรายการของเรานะครับไม่ใช่จะดูกันแต่เรื่องของทัวร์ต้มตุ๋นนะครับเพราะว่าขนาดซื้อทัวร์ยังโดนหลอกเนี่ยเรามีความมั่นใจได้อย่างไรครับว่าถ้าเกิดเราเดินทางไปท่องเที่ยวแล้วเนี่ยเราจะไม่เจอกับไกด์เถื่อนนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทางกรมการท่องเที่ยวดูแลแล้วฟังตัวเลขแล้วอาจจะตกใจนะครับว่าจำนวนไกด์เถื่อนที่เรียกว่าไกด์ผีซึ่งมีทั้งไกด์ชาวไทยและไกด์ชาวต่างชาติเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตามการขยายตัวของการท่องเที่ยวในประเทศไทยเลยนะครับไกด์ผีที่ว่าเนี่ยมาจากประเทศไหนกันบ้างเนี่ยแล้วทางกรมการท่องเที่ยวมีมาตรการในการรับมือกับเรื่องนี้อย่างไรมีบทลงโทษอย่างไรแล้วจะป้องกันไม่ให้ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรเพื่อที่นักท่องเที่ยวจะได้ไม่สูญเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์นะครับวันนี้ในรายการของเรานะครับในช่วงต่อไปเนี่ยเราได้รับเกียรติอย่างสูงจากแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์จากกรมการท่องเที่ยวนะครับคุณธิดาจงก้องเกียรติท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์จะมาไขข้อสงสัยต่างๆที่เราจะสอบถามจากท่านนะครับว่าบริษัททัวร์ต้มตุ๋นจะจัดการกับพวกเขาอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำเพราะว่าเราจะมั่นใจได้อย่างไรครับว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยจะไม่ปิดบริษัทไปแล้วไปเปิดบริษัทเป็นชื่อใหม่เปลี่ยนชื่อกรรมการใหม่กรมการท่องเที่ยวจะตามทันไหมนะครับรวมไปถึงเรื่องของไกด์ผีในอนาคตเนี่ยจะมีวิธีการที่จะแก้ปัญหาในระยะยาวอย่างไรเพื่อที่จะส่งเสริมภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวของไทยที่ทำให้เรานั้นสามารถที่จะได้รายได้จากการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนและอุตสาหกรรมก็เติบโตกันไปโดยพร้อมหน้าครับ
สนับสนุนโดยกรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน